คนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพระเครื่องเครื่องรางเนี่ยผมบอกเลยว่ามีมากกว่า1ล้านคนแน่นอนนะครับ เราเปรียบเทียบจากอะไรทำไมถึงบอกว่า1ล้านคนก็ดูจากแฟนเพจผมนะครับล้านกว่าคนแล้วก็แฟนเพจของอีกหลายๆท่านอีกเยอะแยะมากมายเพราะนั้นเนี่ยมีคนที่ชอบและสนใจพระเนี่ย เกิน1ล้านแน่นอน เซียนพระส่วนใหญ่นะครับเซียนพระส่วนใหญ่เนี่ยเขามีชื่อเสียง จากการซื้อขายพระในวงการอยู่แล้ว เขามีความรู้ความสามารถนะครับเขาไม่จำเป็นจะต้องสร้างพระให้ได้ผลกำไร นะครับแบบ 100% นะผมจะบอกก่อนนะคือเซียนพระเนี่ย คนที่เป็นเซียนพระจริงๆเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปสร้างพระให้ได้ผลกำไรเพราะเขาซื้อขายพระเขาก็ได้ผลกำไรอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า เซียนพระส่วนใหญ่เวลาจะสร้างพระ <coughs> จะเล็งเห็นไปที่อย่างผมสร้างพระนะครับผมสร้างพระผมไม่เคยเล็งถึงผลกำไรหรือเป้าที่จะกำไรไม่เคยผมอยากให้ได้เงินไปทำตามวัตถุประสงค์ของวัด ให้เยอะที่สุด ข้อ2อยากจะได้ฝากชื่อไว้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยสร้างพระให้หลวงพ่อองค์นี้ที่เรานับถือ เขาเรียกว่าอยากฝากชื่อเฉยๆนะครับไม่ได้อยากให้ได้ผลกำไรนะครับแต่ต้องบอกว่า เซียนพระเนี่ย จะถูกมองว่าเฮ้ยเนี่ยไอ้นี่ไปสร้างเนี่ยมันปั่นกระแส หากินกับวัดนะครับ หากินกับวัดเอานู่นนี่นั่นคือจะถูกมองในภาพลบเสมอถ้าใครเคยไปดูประวัติเหรียญโชคดีที่ผมเอามาแจกงานไหว้ปู่เมื่อสักแจกงานไหว้ครูของผมเนี่ยเมื่อประมาณสัก 6-7 ปีก่อนนะเหรียญนี้น่าจะสร้างปี54หรือ55เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับผมก็จำไม่ได้มันนานแล้ว นะครับก็เริ่มจากมวลสารก่อนมวลสารเนี่ยโอ้โหผมต้องบอกเลยใครได้เนื้อตะกั่วไปใครได้เนื้อสัตตะโลหะไปเนี่ยมวลสารเนี่ยเข้มข้นที่สุดคือมันดีจากข้างในก่อนเหรียญนี้ไม่เสกยังขลังเลยเพราะว่าอะไรมวลสารดีอยู่แล้วแล้วพอดีนอกมาดีนอกจากอะไรดีนอกจากหลวงพ่อตีนะท่านเสกท่านนั่งเสกเนี่ยโอ้โหเป็นชั่วโมงนะท่านนั่งแบบนิ่งตัวแบบนั่งนิ่งเป๊ะเลยนะครับแบบไม่มีนั่นคืออย่างนี้เขาเรียกว่าดีในแล้วก็ดีนอกนะครับมันเริ่มดีตั้งแต่มวลสารนะครับ เจตนาคืออะไรเจตนาคือเงินส่วนใหญ่เนี่ยไปไหนถ้ามันมีรายได้ขึ้นมาแต่ต้องบอกว่าตอนที่ผมสร้างพระเนี่ยผมเจตนาผมคือเอาเงินมอบให้วัดนะครับเอาเงินมอบให้วัดและผมไม่ได้ต้องการกำไรเพราะตอนนั้นกระแสพระใหม่มันยังไม่มีนะครับแต่ตอนนี้พอเป็นกระแสพระใหม่แล้วเราต้องดูนะครับว่า มันควรจะเป็นอย่างไรนะครับเก็บแล้วครูบาอาจารย์องค์นี้ท่านมีความขลังเป็นลูกศิษย์ใครอะไรยังไงมันเยอะมากมายนะครับ นะครับแล้วก็ต้องไปดูว่าท่านอยากจะเช่าพระรุ่นนี้ ให้พุทธคุณทางไหน ถามว่าพุทธคุณทางไหนพุทธคุณมันคือความเชื่อมันคือความศรัทธานะครับถ้าเขาสร้างพระปิดตามหาอุดนะครับท่านจะไปหาความเมตตามันคงจะยากนะครับ ถูกไหมถ้าหาความเมตตาอยากจะค้าขายก็ต้องไป พวกนางกวักพระศิวลีอะไรเงี้ยที่เป็นความเมตตานะครับพระใหม่เนี่ยผมต้องบอกว่า ผมเองผมเลือกเล่น ผมจะเลือกจากผู้สร้าง ความชัดเจนของผู้สร้างถ้าผู้สร้างมีความชัดเจนนะมีชื่อเสียงดีในวงการผมเลือกเล่นนะผมไม่เล่นพระใหม่เยอะแยะมากมายเพราะว่าอะไรผมเชื่อว่าพระเก่าที่ พิธีดี นะปลุกเสกดีเกจิดียังมีให้ผมเล่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมก็เลือกจะเล่นผมเลือกจะเล่นพระเก่ามากกว่าพระใหม่แต่ถ้าเวลาผมอยากจะเล่นพระใหม่ผมต้องมองแล้วว่าพระใหม่องค์นี้หนึ่งนะครับ ต้นทุนการผลิตเขาผลิตยังไงบล็อกเขาเป็นบล็อกอะไรนะครับ สมมุติว่าเขาทำบล็อกจากต่างประเทศปั้นย่อพิมพ์นะครับมีการออกแบบพิมพ์ที่ชัดเจนมี story ในการทำพิมพ์พระเกจิมาปลุกเสกมีใครมาบ้างนะครับปลุกเสกที่ไหนและรุ่นนี้เป็นการสร้างแบบประวัติศาสตร์หรือเปล่าถ้าสมมุติว่าพระรุ่นแรกองค์ละ1 ล้าน นะครับและพระรุ่น2เปิดจององค์ละ300ผมเลือกจะเช่าแบบนี้เพราะว่าผมมองว่ารุ่นแรกเราอาจจะจับต้องไม่ถึงเราก็เลือกรุ่น 2แต่ปลุกเสกพิธีเหมือนกันแต่มาสร้างย้อนหลังแบบย้อนยุคอ่ะพระรุ่น2เนี่ยผมบอกว่าพระรุ่น2ทุกอย่างแพงหมดนะคุณลองไปดูดิหลวงปู่ไปรุ่น2แพงไหมเจ้าสัว2เจ้าสัวปู่บุญรุ่น2ซึ่งไม่ทันหลวงปู่เพิ่มเป็นทันยุคหลวงปู่เจือด้วยซ้ำแพงไหมแพงพระอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรุ่น2มันถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งที่2ผมเชื่อว่าอะไรที่มันเป็นรุ่น2แพงหมด